สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Life in Isan นะครับวันนี้บ่าวป้อมนะครับมีข่าวเกี่ยวกับ ตัวเลขนะครับมาเล่าสู่ให้กับทุกท่านฟังนะครับเป็นข่าวในการทำบุญ ห้าสิบเอ็ด ปีการจากไปของมิตรชัยบัญชานะครับแล้วก็มีการจุดธูปอธิษฐานนะครับปรากฏว่าได้เลขเบิ้ลนะครับ จากข่าวนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับ บัญชาเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสี่ หมู่สี่นะครับซอยขุนทิพย์ตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายรณชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและนายบัญชาวาจาสุวรรณเจ้าของพิพิธภัณฑ์บัญชา พร้อมด้วยกลุ่มชมรมคนรักมิตรชัยบัญชาได้ร่วมพิธีทำบุญเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของพระเอกตลอดกาลนะครับมิตรชัยบัญชาในอากาศครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีจากการเสียชีวิตนะครับเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเนื่องจากอุบัติเหตุตกจากเฮลิคอปเตอร์ ขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองนะครับ ซึ่งโดยทุกปีนะครับเมื่อถึงวันครบรอบนะครับการจากไปของพระเอกมิตรชัยบัญชาที่พิพิธภัณฑ์บัญชาแห่งนี้ ก็จะมีการจัดกิจกรรมให้กับพระเอกในดวงใจเสมอมานะครับพร้อมเยี่ยมชมรูปภาพโปสเตอร์เครื่องฉายภาพยนตร์รุ่นเก่าและสิ่งของเครื่องใช้สมัยโบราณภายในพิพิธภัณฑ์บัญชาด้วย แต่สำหรับปีนี้นะครับก็ไม่ได้มีพิธีเซ่นไหว้นะครับ ด้วยอาหาร อ๋อพิธีปีนี้นะครับก็มีพิธีนะครับทำบุญเซ่นไหว้นะครับด้วยอาหารคาวหวานนะครับบริเวณหน้ารูปเหมือนของมิตรชัยบัญชานะครับพร้อมด้วยมีกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นการนำภาพเก่าโปสเตอร์หนังเก่านะครับนำเครื่องมือเครื่องใช้ในภาพยนตร์ที่มีมิตรชัยบัญชานะครับแสดงที่มีการสะสมไว้ในพิพิธภัณฑ์มาจัดวาง เพื่อให้ผู้ที่สนใจนะครับได้ชมจำนวนหนึ่งซึ่งการทำพิธี นายรณชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้จุดธูปเสี่ยงโชคก็จะมีเลขปรากฏเมื่อธูปหมดดอกแล้วนะครับเหมือนเช่นทุกปี หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเซ่นไหว้แล้วนะครับผู้เข้าร่วมพิธีถ่ายรูปตัวเลขที่ปรากฏในตอนแรกเห็นแค่สองตัวคือเลขสี่สี่จนนายบัญชาต้องจดรูปซ้ำอีกรอบนะครับครั้งหนึ่ง พร้อมอธิษฐานขอเลขจากดวงวิญญาณมิตรชัยบัญชาอีกหนึ่งตัวนะครับสุดท้ายจึงได้เลขสามตัวสมใจคือเลข สี่สี่หกนะครับเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบหกตุลา นี้นะครับบางรายบนบานไว้ว่าหากโชคดีถูกหวยจะซื้ออาหารคาวหวานและผลไม้มาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของพระเอกตลอดกาลมิตรชัยบัญชา ที่พิพิธภัณฑ์นะครับบัญชาทันทีหลังได้รับเงินรางวัลนะครับ สำหรับประวัติของมิตรชัยบัญชานะครับก็เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับชื่อจริงคือพันจ่าอากาศโทพิเชษฐ์พุ่มเหมบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงปลายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระเอกภาพยนตร์ไทยในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้ สิบสาม มีผลงานเด่นในช่วงที่เป็นยุคเฟื่องฟูของภาพยนตร์ สิบหก เมตรนะครับ สิบหก มิลลิเมตร มมนะครับจุด มีผลงานขณะนั้นนับได้ว่า สามร้อย กว่าเรื่องที่มิตรชัยบัญชาพระเอกตลอดกาลของวงการหนังไทยประสบอุบัติเหตุจากเฮลิคอปเตอร์นะครับขณะถ่ายทำเรื่องอินทรีทองที่หาดดงตาลพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรีนะครับเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเสียชีวิตด้วยอายุเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้นนะครับก็ทำความความเสียใจจาก แฟนคลับที่นิยมชมชอบนะครับอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็จะมาลุ้นนะครับว่างวดนี้นะครับก็โชคดีนะครับจากเลข สี่สิบหก ก็ จะรับเงินเสร็จก็จะมา ซื้อผลไม้นะครับอาหารข้าวหวานมาถวายให้นะครับ ก็เป็นแนวทางอีกตัวเลขหนึ่งนะครับจากแหล่งข่าวนะครับ เดี๋ยวถ้าบ่าวป้อมนะครับมีข่าวเด็ดๆที่ไหนนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจะเอามาลงให้อีกนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปครับสวัสดีครับ